มาดูสถิติข้อกลางๆสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อมูล หกจำนวนเรียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกตัวเป็นจำนวนจริงบวกหมด พิสัยเท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับแปดนะ อันนี้ยังไม่น่าสนใจ สนใจตัวนี้มากกว่า อันนี้สนใจก่อนเลยนะ เดไซน์ที่ เจ็ด เท่ากับ สิบจุดแปด จากตำแหน่งเดไซน์ที่ r สูตรคืออะไรครับ n บวกหนึ่ง r ทั้งหมดส่วน สิบ นะ ควอไทล์ส่วน สี่ นะครับ เดไซน์ส่วน สิบ ถ้าเปอร์เซนไทล์ส่วน ร้อย เพราะฉะนั้นตำแหน่งเดไซน์ที่ เจ็ด นะครับ n ก็คือ หก บวกหนึ่ง r คือ เจ็ด ส่วนด้วย สิบ ได้เท่าไหร่ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า แปลว่าอยู่ระหว่างตำแหน่ง สี่ กับตำแหน่ง ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ตรงนี้อ่านมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะถูกแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เดไซน์ที่ เจ็ด ก็ต้องมีค่าอยู่ในช่วง x สี่ บวกกับ ศูนย์จุดเก้า เท่าของผลต่างระหว่าง x ห้า กับ x สี่ นะ ถ้าโรงเรียนไหนหรือใครเรียนมานะครับ วิธีการหา quartile decile percentile เนี่ย กรณีที่ตำแหน่งมันไม่ลงตัว แล้วยังต้องเทียบมาจากไตรยางอยู่นะ พี่บอกเลยว่าช้าเกินไปนะครับ หนูใช้วิธีแบบนี้เลยนะ เอาทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดเก้า คูณกับผลต่างนะ ผลต่างระหว่าง x ห้า กับ x สี่ ทันไหมครับ จำไว้เลยนี่จะเรียกว่าวิธีลัดก็พอได้ มันแค่เป็นการลัดขั้นตอนของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แค่นั้นเองนะครับ เดไซน์ที่ เจ็ด โจทย์บอกแล้วว่ามีค่าเท่ากับ สิบจุดแปด x ตัวที่ สี่ คือ b boy นะครับ x ห้า ต่างกับ x สี่ เท่าไหร่ก็ สิบเอ็ด ลบ b ทันปะใครจะมอง ศูนย์จุดเก้า ได้เป็น เก้า ส่วน สิบ ก็ได้อะนะครับ เอา สิบ คูณตลอดก็เป็น หนึ่งร้อยแปด เท่ากับ สิบ บี บวกด้วย เก้าสิบเก้า ลบ เก้า บี นะครับ ย้ายข้างไป หนึ่งร้อยแปด ลบ เก้าสิบเก้า ก็เหลือเท่าไหร่ เก้า อ้าว b เท่ากับ เก้า เลยจบข่าวเดี๋ยวกันนะ r นี่ได้มาแล้วตัวหนึ่งเหลือสองตัวเหลือ A กับ C ใช่ไหมมาสู้ตายอุ้ยจากพิสัยนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า range เท่ากับ mu หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตพิสัยก็คือ c ลบ a เท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิตบวกกันให้หมดเท่าไหร่เนี่ยสิบสองบวกสิบเอ็ด สิบสอง อ๋อ ตรงนี้เรารู้แล้วว่า b เป็นเก้าขออนุญาตหนึ่งแทน b ด้วยเก้าเลย ยี่สิบบวกสิบสอง สามสิบสอง สามสิบสองบวก a บวก c หารหกนะโจทย์บอกมีค่าเท่ากับแปดนะจับสมการตามชอบใจเลยนะตามถนัดเลย เอาหกคูณตลอดก่อนดีกว่า หก c ลบ หก a เท่ากับ สามสิบสองบวก a บวก c เท่ากับ สี่สิบแปด หก แปด สี่สิบแปด นะหนูจะจับคู่ไหนก็ได้เรื่องของหนูนะแก้อย่างเมามันเลยนะครับลองไปแก้ดูเองไหมอ่ะอ่ะอ่ะทำให้ก็ได้ <laughs> จับคู่นี้ก่อนแล้วกันมันเห็นชัดดีเดี๋ยวกันอันนี้ลบทิ้งดีกว่าไม่เอาหกคนตลอดละเปลี่ยนใจหมั่นไส้พ่อแต่ลอกไม่ยอมคิด <laughs> c ลบ a เท่ากับแปดแปลว่า c เดียวก็เท่ากับ a บวกแปดนะแทนเป็นสมการนี้ก็ได้ว่าสามสิบสองบวก a บวก c c แทนด้วย a บวกแปดทั้งหมดส่วนหกจับเท่ากับแปด สอง a บวกสี่สิบเท่ากับแปด หก สี่สิบแปด สอง a เท่ากับแปด a เดียวเป็นสี่ a เป็นสี่ c ก็ต้องเป็นสิบสองจบข่าวครับนะรู้ครบหมดทุกตัวแล้วโจทย์หา a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง a กำลังสองก็สิบหก b กำลังสองก็แปดสิบเอ็ด c กำลังสองก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ๋ออ๋อใจเย็นๆลูกนะบวกกันได้เท่าไหร่เนี่ยลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเอ๊ะอ๋อสองร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเองใช่ป่ะเนี่ยสิบหก แปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบเอ็ดทดหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทดหนึ่ง สองร้อยสี่สิบเอ็ดอ่ะถูกต้องแล้วนะครับผมพอได้นะครับอย่างนี้ถือว่ากลางๆไม่ยากเลยนะครับต้องได้